สวัสดีครับต้อนรับสู่ธุรกิจปลานวลจันทร์นะครับวันนี้พามาดูนะครับ สายพันธุ์ปลานวลจันทร์แท้นะครับนำเข้าจากอินโดนีเซียนะครับ ไซส์ก็อยู่ราวๆสัก1 เซนได้นะครับบางตัวก็ไม่ถึงนะครับแต่ว่า ค่อนข้างที่จะ สมบูรณ์แข็งแรงดีนะครับ ตอนนี้ ก็อยู่ในประเทศไทยแล้วนะครับตอนนี้ ถ้าใดมีความสนใจเรื่องสายพันธุ์ปลานะครับ ไม่ว่าจะเป็นไซส์เล็กที่ นำเข้าจากอินโดนีเซียนะครับ หรือจะเป็นไซส์1 นิ้ว1 นิ้วครึ่งนะครับ ก็ติดต่อสอบถามเพชรได้โดยตรงนะครับ กับหมายเลขโทรศัพท์นะครับ 0836673525 นะครับแข็งแรงมากนะครับปลาชุดนี้ดูสังเกตนะครับ ผมจะให้ดูนะครับ นี่นะครับจะซูมให้ดูเห็นไหมครับ แข็งแรงนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับท่านใดมีความสนใจติดต่อกับเพชรได้โดยตรงนะครับ วันนี้ขออนุญาตลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ